เราต้องบ่มคอนกรีตอย่างน้อยที่สุดกี่วัน คุยเรื่องนี้ต้องพึ่งกราฟนี้เลยกราฟยอดนิยมของแมมลูกกราฟนี้พูดถึงเปอร์เซ็นต์ของกำลังอัดเทียบระยะเวลา ถ้าเราบ่มคอนกรีตเป็นอย่างดีที่ ยี่สิบแปด วันจะเทียบกำลังอัดเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตัวข้างบนนี้หมายถึงใช้ความชื้นในการบ่มตลอดเวลา ซึ่งมันจะขึ้นไปเรื่อยๆ เกิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำที่ ยี่สิบแปด วันเป็นร้อยแต่ถ้าเราไม่บ่มเลยจะเห็นว่ากำลังจะลดเหลือแค่ ห้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เอง ในกรณีที่เราบ่ม สาม วัน จะเห็นว่าค่าขึ้นไม่ถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้น และในกรณีที่บ่ม เจ็ด วันเนี่ย จะเห็นว่าค่าค่อนข้างใกล้เคียงกับการบ่มด้วยความชื้นตลอดเวลา แล้วมันจะไต่ขึ้นเรื่อยๆ จนถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และเมื่อมาเทียบกับ เอ ซี ไอ Committee สามศูนย์หนึ่ง พบว่าบ่อยครั้งนะครับที่ เจ็ด วันการประมาณกำลังอัดเนี่ยขึ้นไปที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ซึ่งก็ใกล้เคียงกับหน้านี้ เอ ซี ไอ Committee สามศูนย์แปด แนะนำเวลาที่ใช้ในการบ่มน้อยที่สุดสำหรับซีเมนต์ประเภทหนึ่งก็คือซีเมนต์โครงสร้างที่เราใช้กันทั่วไปนะอยู่ที่ระยะเวลา เจ็ด วัน เพราะฉะนั้นถ้าจะพูดได้ง่าย การบ่มคอนกรีตยิ่งนานก็ยิ่งดี แต่ถ้ามีเวลาน้อยเวลาที่น้อยที่สุดที่ เอ ซี ไอ แนะนำคือ เจ็ด วัน